สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้กับเรามาอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งวันนี้เรามา Review Server BangkokPixel Thailand นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่เปิดไม่ได้นานนะครับที่ผมดูมา ก็เปิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ก็เมื่อก่อนก็เคยเปิดมาแล้วแต่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ mod นะฮะ ตอนนี้ก็ ปรับปรุงมาใหม่เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะ ก็ ใน map ก็จะเป็น map เกี่ยวกับ เซิร์ฟไทยแลนด์นะ เท่าที่ดูก็เป็นเซิร์ฟไทยแลนด์เลย มีคนถาม เฮ้ย ไทยแลนด์ยังไงอ่ะ ก็นี่ครับ เป็น แบบสยามพารากอนนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในสยามแถวสยามนะ ตรงนี้เป็นสยามพารากอน ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นสยามเซ็นเตอร์นะฮะ แล้วก็เราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งพอเรามาถึงในสยามพารากอนนะฮะ ก็จะมี Tool Shop นะของที่แอดมินเขาสร้างไว้นะฮะ Tool Shop คือยังไงก็มีของขายเป็น True นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องเติมเงินไปนะ ส่วนใหญ่ของบางอันก็ดีนะ บางอันก็ไม่ดีก็แล้วแต่คนนะ ซึ่ง ปืนก็หาซื้อได้จาก Tool Shop นะครับ ส่วนหลังจากเดินผ่านมาแล้ว ข้างใน เดินผ่านไปก็จะมีร้านมอเตอร์ไซค์ shop นะฮะ ซึ่งก็จะขายพวกมอเตอร์ไซค์ราคาต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ราคาดีๆเนี่ยเขาก็ขายเป็นทูนะ เพราะมันดีอ่ะ อย่างเงี้ย ห้าสิบทู อ่ะแล้วมีขายเงินไหม มีครับ ใช้ ห้าสิบ ทองนะ ใช้ได้รถตุกๆกับ สามสิบทองได้รถเวฟ ซึ่งก็จะ แพงหน่อยเพราะว่า หนึ่งเนี่ย เพราะว่าเงินเนี่ยที่เราได้ใช่ไหมก็ได้มาจากตีมอน ซึ่งตบมอนเนี่ยมันไม่ได้ไม่กี่บาทหรอกฮะก็ มันเป็นบาทแค่นี้ ถ้าจะได้หนึ่งทองอย่างนี้เนี่ยก็ต้องใช้ประมาณห้าสิบบาทแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสองกันเลย ภายในชั้นสองนะฮะก็มีโซนขายหมวกนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นคนเขาเดินเล่นในเซิร์ฟใช่ไหมมีชื่อหมวกใช่ไหม ก็นี่ไงเป็นป้าย ผมนี่ยืนขึ้นเลยอะไรแบบนั้นก็ตามแต่ก็แตกต่างกันไปนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารนะ ซึ่งขนาดหิวตายเนี่ยก็มาซื้อได้ถ้าเราจะหิวนะ แต่บางทีมันก็ไม่ต้องจำเป็นนะ เพราะบางชิ้นมัน drop จากมอนได้ อย่างเช่นชิ้นเนี้ยสองอันเนี้ยถุงอาหารอะไรพวกเนี้ย drop จากมอนได้นะครับ ส่วนนี้ก็ฟาร์มเป็นพวกแลกของฟาร์มนะ เป็นไก่นมไข่อะไรก็ว่าไป ส่วนจุดนี้ก็เป็นจุดซื้อขายอาวุธนะครับ ซึ่ง ต้องใช้ตามเลเวลนะ ถ้าเกิดสมมติเนี่ยมันบอกสำหรับเวลสิบขึ้นไปใช่ไหม ถ้าคุณต่ำกว่าเวลสิบมาใช้เนี่ย damage มันก็จะเหลือแค่หกตรงน้ำเงินข้างล่างนะครับ อ่ะ ตรงนี้ขายอาวุธใช่ไหม ขายอาวุธเสร็จต้องมีขายชุดนะ ซึ่งชุดเซิร์ฟนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบชุดโรงเรียนนะฮะ แบบเห็นไหมฮะ ชุดนักเรียนหญิง ชุด ยุวะ อะไรก็ว่าไป ชุดลูกเสือ ลูกเสือ ชุดนักเรียน นะ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ ถาม เฮ้ยพี่ ทำไมของมันเหมือนกันแต่ราคาต่างกัน เพราะแน่นอนฮะ สเตย์ย่อมไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จำกัดเลเวลด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกขายเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ไปตกแต่งบ้าน อยากแต่งอะไรก็แต่งไปนะ ไม่ห้าม อ้าว หลังจากดูดูห้างพารากอนไปแล้วนะครับ เราก็จะไปดูว่า เออ สยามเซ็นเตอร์มีอะไรบ้างนะ ก็จุดหลักๆผมว่ามีสองอันนี้ละ ก่อนไปสยามเซ็นเตอร์นะฮะ เราจะไปดูระบบนักเรียนของเกมนี้กันนะฮะ เขาเน้นเป็นแบบ เราเป็นนักเรียนในเซิร์ฟ Minecraft นะฮะ ซึ่ง เข้าโรงเรียนเนี่ยมันต้องเสียทูสองโรงเรียนที่เสีย โรงเรียนฟรีก็มีสองโรงเรียน ก็คือมีโรงเรียนไกรสอนราชสีห์วิทยานะฮะ ซึ่งที่เขาขายฟรี ส่วนโรงเรียนอัสดรวิหกวิทยาก็ฟรีเหมือนกันนะครับ ส่วนโรงเรียนที่ต้องเสียทูเนี่ยก็เป็นอักษรปักษาวิทยานะครับ ใช้ห้าสิบทูในการเข้า ส่วนแล้วก็โรงเรียนสตรีวิทยานะฮะ ใช้สามสิบห้าทูในการเข้า ซึ่ง บางคนถาม เฮ้ยพี่ทำไมมันแตกต่างกันนะ ก็แตกต่างตรงที่ว่าบางโรงเรียน status ของมันดีกว่าครับ เช่นโรงเรียนหญิงอย่างเงี้ย ส่วนเนี่ยครับ เริ่มเกมมาคุณก็จะได้ใบใบสมัครเข้าเรียนนะแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกเวลานะ ใช้สองทอง ใบสมัครเข้าเรียนครับ ก็ไปกดตรงช่องอย่างเงี้ย กดไปปุ๊บ คุณจะได้เข้าเรียนที่นั่นนะ แล้วเขาก็จะ แจกซองค่าอุปกรณ์นะ เขาจะให้มาสามอันแล้วเราก็ไปแลกสามอย่างเนี้ย กระเป๋าเป้ เสื้อกางเกงนักเรียนอะไรไป แต่ถ้าอยู่ผิดโรงเรียนเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เขาจะเขียนไว้ว่าโรงเรียนนี้ใช้ได้เท่านั้นนะฮะ แล้วมีมอดแบบหุ่นออปติมัส บับเบิลบี อะไรพวกเนี้ยมี ส่วนสยามเซ็นเตอร์นะฮะ ส่วนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ ส่วนตรงนี้เป็น car shop นะ ขาย ขายพวกรถต่างๆนะฮะ ซึ่งรถก็จะแพงมากนะฮะ ใช้ หนึ่ง หนึ่งเหรียญเพชรนะ หนึ่งเหรียญเพชรใช้สิบเหรียญทองแลกนะครับ นี่เลย ส่วนอันนี้ก็เป็นบาทใช่ไหม ใช้ทูในการแลกเห็นไหม สองร้อยห้าสิบทูนะ แพงนะ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ เรามาดูกันว่า บางคนเห็นรถไฟฟ้าใช่ไหม เหมือน เหมือนมันดูดีนะ ใช้ไม่ได้ ก็ ก็ใช้ไม่ได้อะ มันเดินรถไม่ได้ ส่วนนี้ก็น้ำพุ อ่า แถวสยาม ถ้าใครเคยไปมันก็คุ้นๆกันนะ มีต้นมะพร้าวนู่นนี่นั่น ส่วนนี้จุดรับ quest นะ quest ประจำวัน แล้วก็แลกของรางวัลนะ ก็จะมีเหรียญมรกตได้จาก quest นะ เอามาแลกได้ ส่วนหน่วยจู่โจมนะฮะ ซึ่งเป็น quest สามให้ตามล่าหัวขโมยการ์ตูนนะครับ ซึ่งจะได้ชุดหน่วยจู่โจมมาใส่เท่ๆนะ ไม่บวก stat อะไร ซึ่งก็จะเนี่ยครับ ชุดหน่วยจู่โจมก็จะเป็นแบบนี้ แต่ไม่บวก stat อะไร ส่วนการ์ตูนจากหัวขโมยการ์ตูนนะฮะ ก็นี่เลยหนังสือการ์ตูนนะฮะ มีนิดเดียวบวก ใช้ห้าเล่ม ส่วนโซน world เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองโซนนะฮะ ซึ่งโซนแรกก็คือโซนสร้างบ้านนะฮะ ไม่มีอะไรเลย สร้างบ้านส่วนใหญ่เขาจะไม่ขุดโซนนี้กันนะครับ เพราะว่าใช้สร้างบ้าน ส่วนอีกโซนหนึ่งโซนหาของนะ รีทุกอาทิตย์นะ จะขุดเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรก็ได้นะ ตามสบายนะ เพราะเขารีหยุดแล้วนะ แล้วเรามาดูกันดีกว่า จุดนี้เลยนะครับ สำหรับคนเริ่มเล่นใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ตรงนี้เลยนะ นายเสือจักรยานนะฮะ เขาจะให้ไปกำจัดเกียนศักดิ์มานะฮะ แล้วคุณก็จะได้จักรยานมาขี่เล่นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ชุดก่อนแล้วกัน จะได้ไป Review ระบบมอนของเซิร์ฟนี้กัน เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ซึ่งก็ใช้ เล่นต่างๆมากมายนะ ก็นี่เลย ถ้าเกิดได้ quest คนนั้นมาใช่ไหม เขาก็จะไม่ให้มาตีเกียนศักดิ์นะ ซึ่งมอนเซิร์ฟนี้ก็มีสองชื่อนะฮะ เป็น ชื่อสีเหลืองกับสีแดง ถ้าชื่อสีเหลืองเนี่ยก็จะตีก่อน ส่วนชื่อสีแดงเนี่ยมันจะไม่ เอ้ยไม่ใช่ ชื่อสีเหลืองอะ มัน มันจะไม่ตีเรา ยกเว้นแต่เราไปตีมัน ส่วนสีแดงเนี่ย มันเห็นแล้วปุ๊บมันตีเราเลย แต่เซิร์ฟนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งฮะ สมมตินะ คุณไปตีมอนชื่อเหลืองตัวหนึ่งปุ๊บ มอน มอนทั้งหมดในโซนนั้นจะลุมตีคุณเลยนะครับ ซึ่งก็ ขอแนะนำว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ สำหรับคนที่ แบบอยากตีตัวเดียวแต่มันมาทั้งแบบเนี่ยก็ไปหาตัวที่มันมองไม่เห็นกันนะครับ มันจะได้ช่วยเพื่อนได้นะ แต่บางตัวความสัมพันธ์กันนะครับ มันก็ตีแทนกันได้นะ อย่างเช่นเด็กแว้นกับสกอยอย่างเงี้ย ไปตีสกอยเด็กแว้นมันก็จะมาตีคุณนะครับ โอ้ติด อ่ะ เดี๋ยวเราเดินมาดูติดต่อเลยนะครับ ผมหามอนตีก่อนกัน ส่วนนี่ครับเห็นไหมฮะที่คนเขามุงกันเยอะๆนะฮะ แถวนี้นะ หัวขโมยการ์ตูนครับ ทำไม ทำไมคนมุงเยอะนะฮะ ก็แน่นอนครับ ตัวนี้มันให้ตัวละแปดบาทนะครับ ซึ่งมอนปกติให้สองสี่บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมอนตีก่อนเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราไปด้านนี้ใช่ไหมอ่ะ มอนตีก่อน ชื่อจะเป็นสีแดงมันก็จะมาวิ่งมาตีเราก่อนเลยนะฮะ นี่ครับ ผมยังไม่ได้ตีมันเลยนะ มันวิ่งมาตีก่อนเลย แล้วเซิร์ฟนี้ครับ มอนดีอย่างหนึ่งครับ คุณหนีมันไม่ได้ครับ เพราะทำไมครับ มันจะตามคุณไปสุดขอบ map นะครับ หลบหนีก็ไม่ได้นะฮะ บอกไว้เลย นะครับ ก็คุณพยายามหนีนะครับ มันก็จะเดินออกจากโซนมันมานะฮะ แล้วก็ตามคุณไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ผมวิ่งไปปรึ๊บไกลๆเลยไกลๆเลย วิ่งไปอย่างไกล อ่ะ แล้วมาแอบดูดิมันตามมาไหม อ่ะ รอบนี้ไม่ตามเว้ย ปกติตามนะฮะ ผมรู้แล้วฮะทำไมมันไม่ตามนะ ซึ่งถ้าเกิดมอนมันตามคุณอย่างเงี้ย แล้วมีคนอื่นมาตบมอนตัวนั้นนะ มันจะเลิกตบคุณนะ แล้วมันจะไปตีคนนั้นแทนนะ ซึ่งเป็นระบบคล้ายๆการยั่วยุนะ งั้นก็น่าจะ Review หมดแล้วเนาะ งั้นผมขอจบการ Review เซิร์ฟ Minecraft Thailand Pixel แต่เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูจนจบคลิปด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
たちが夏を刺激する。七足には黒マーメイド。出すとこだってたわわになったら本物の恋ができそうかい。